ตอนนี้นะครับที่ตลาดบางบัวทองนะครับ เอ่อกระสอบทรายไม่ทันแล้วนะครับน้ำกำลังทะลักนะครับแล้วก็ลงไปข้างล่างในโซนข้างล่างคือตลาดนะครับถ้าเข้านี่คือระดับเดียวกันคือครึ่งบ้านเลยนะครับระดับเดียวกับฝั่งนู้นนะครับที่น่าที่ฝั่งซอยโรงพยาบาลบางบัวทองที่ท่วมแล้วนะครับ ฝั่งนี้ น้ำมาเร็วนะครับเริ่มจากเอ่อเมื่อคืนนี้ที่ตรงคันกั้นน้ำวัดละหารที่พังนะครับแล้วก็เหลือเอ่อดิน ที่กั้นไว้แต่พอตกตอนบ่ายเนี่ยมีพังขึ้นมาอีกหลายที่นะครับพอพังอีกหลายที่ปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็มาอย่างรวดเร็ว ที่สูบไว้เนี่ยไม่ทันนี่คือจะเห็นว่าน้ำ น้ำหลากเร็วมากนะครับ ด้านล่างริมคลองเนี่ยก็ยังกั้นได้อยู่นะครับแต่ว่า แรงสูบของน้ำอ่ะมันไม่ทันจริงๆนะครับ นี่นะครับคือตัวตลาดที่จะเอ่อต่ำกว่าข้างบนถนนนะครับถ้าขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นระดับครึ่งบ้านกันหมดเลยนะครับ ขณะนี้เนี่ยวันที่สิบแปดวันอังคารนะครับสิบแปดตุลาคมเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ตรงนี้อย่าลงนะครับมันมันลื่นใช่ครับมันถลายนะครับ แล้วเมื่อกี้เดินเดินมา ลงจากด้านบนดีกว่าครับตรงที่มันมีบันไดอะครับ
ไม่บันไดเลยตรงนั้นมันจะเปียกไม่ได้
ก็ประมาณที่ นี้นะครับ ลื่นมากนะครับเป็นทางไหลน้ำไหลนะครับเมื่อกี้ก็เลยเสนอให้ไปลงอีกที่หนึ่งนะครับตรงบันไดลงจากชานชาลาครับ นี่คือบริเวณตัวตลาดบางบัวทองนะครับ คือทะลักแล้วนะครับตอนนี้เริ่มถึงหัวเข่ากันแล้วนะครับ ไม้ลอยเร็วมากสังเกตนะครับระดับน้ำตอนนี้ครับ คือแค่เราเห็นน้อยๆนี่เรายังรู้สึกว่าแรงนะครับแล้วต่างจังหวัดที่อยู่ที่นครสวรรค์ที่อะไรเนี่ยอยุธยาเนี่ยเชื่อจริงๆนะครับว่ามันแรงจนทำให้ กำแพงของโรงงานหลายหลังเนี่ยพังลงได้นะครับ